สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรไพลิน ศรีศักดิ์สิริค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงการเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขนมคานาเล่เมี่ยงค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญ ผู้วิจัยได้นำเมี่ยงที่เป็นของว่างของไทย มาผสมกับขนมคานาเล่ของฝรั่งเศส เพราะคานาเล่เป็นขนมที่มีรสชาติหวาน ส่วนเมี่ยงมีรสชาติเปรี้ยว เมื่อนำมารวมกันจะได้ขนมฝรั่งเศสที่มีความเป็นไทย มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว และมีกลิ่นหอมของเมี่ยง ดังนั้นผู้วิจัยจึงทำโครงการนี้เพื่อที่จะทำให้คนปัจจุบันรู้จักเมี่ยงมากขึ้น โดยการพัฒนาให้เป็นขนมฝรั่งเศสที่มีชื่อว่าขนมคานาเล่เมี่ยง วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาตำรับมาตรฐานของขนมคานาเล่ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้บริโภค เพื่อศึกษาปริมาณของเมี่ยงที่เหมาะสมในการทำขนมคานาเล่เมี่ยง ประโยชน์ที่ได้รับ ได้ตำรับมาตรฐานของขนมคานาเล่ ได้ผลิตภัณฑ์ขนมคานาเล่เมี่ยงที่มีคุณภาพ ได้ผลิตภัณฑ์ขนมคานาเล่เมี่ยงที่เป็นที่พึงพอใจของผู้บริโภค ความเป็นมาของขนมคานาเล่ ขนมคานาเล่เกิดขึ้นในสมัยศตวรรษที่ 17 ซึ่งได้รับบริจาคไข่แดงมาจากโรงผลิตไวน์ เพราะโรงผลิตไวน์จะใช้เฉพาะไข่ขาวในการตกตะกอน จึงมีไข่แดงเหลือ ดังนั้นส่วนผสมของขนมนี้จึงใช้ไข่แดงในการทำ นำมาผสมกับนม แป้งสาลี น้ำตาล เพิ่มรสชาติและเพิ่มกลิ่นหอมโดยใช้กลิ่นวานิลา อบจนได้ที่แล้วนำไปแจกจ่ายให้ชาวบ้าน หลังจากเข้าสู่ศตวรรษที่ 20 ขนมคานาเล่จึงเป็นที่นิยมค่ะ เมี่ยงเป็นอาหารว่างของชาวล้านนาในอดีต ทุกบ้านจะมีเมี่ยงไว้เป็นของกินและใช้ต้อนรับแขก วิธีกินเมี่ยงคือแกะห่อเมี่ยงออก นำเมี่ยงออกมาแผ่ใส่เกลือเม็ดและขิง ม้วนเป็นคำแล้วใช้อม ที่เรียกว่าการอมเมี่ยง นิยมอมเมี่ยงหลังจากทานข้าวเสร็จ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำขนมคานาเล่ 1. นมสด เนยสด ผิวมะนาว น้ำตาลทราย ไข่ไก่ ไข่แดง เหล้ารัม แป้งขนมปัง และแป้งเค้กค่ะ การผลิตขนมคานาเล่นะคะ 1. จะต้องนำเมี่ยงที่ได้ไปต้มกับน้ำ จากนั้นนำไปปั่นแล้วกรองเอาแต่น้ำออกค่ะ นำกากที่เหลือของเมี่ยงนะคะ มาตากแดดจนแห้ง แล้วก็นำไปปั่นแล้วก็กรองค่ะ จะได้เป็นผงเมี่ยงนะคะ จากนั้นนำนมเนย ผิวมะนาวและน้ำตาลทรายต้มจนเดือดค่ะ พักให้เย็นนะคะ จากนั้นผสมไข่ แป้งขนมปัง น้ำตาลทราย ผงเมี่ยงและน้ำเมี่ยงลงไปค่ะ ผสมให้เข้ากัน จากนั้นนำส่วนผสมส่วนที่ 1 มาผสมกัน แล้วก็นำไปพักในตู้เย็น 24 ชั่วโมงค่ะ เมื่อพักเสร็จนะคะนำไปอบที่อุณหภูมิ 220 องศา 20 นาทีค่ะ แล้วก็ลดไฟเหลือ 190 องศาอบต่ออีก 60 นาทีค่ะ จนสุกนำออกจากพิมพ์พักให้เย็นค่ะ ผู้วิจัยนะคะได้นำตำรับของขนมคานาเล่มาพัฒนานะคะ โดยสูตรที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือตำรับที่ 2 ค่ะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะ ได้ศึกษาผลความพึงพอใจของผู้บริโภคค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะ การประเมินคุณลักษณะทางประสาทสัมผัสที่ได้รับความพึงพอใจจากกลุ่มตัวอย่างของผู้บริโภค พบว่าผู้ตอบแบบสอบถามให้คะแนนเมี่ยงในตำรับที่ 2 มากที่สุดค่ะ อยู่ในระดับชอบมากนะคะรองลงมาคือสูตรที่ 3 ค่ะ แล้วก็รองลงมาก็คือสูตรที่ 1 ค่ะ ข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งนี้นะคะก็คือ สามารถนำขนมคานาเล่ไปพัฒนาโดยเสริมผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ